สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยจงไหลมาเทมาค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาชิมขนมค่ะพี่น้องชิมขนม เจอขนมอร่อย เดี๋ยวจะมาแนะนำขนมโอ้อร่อยจริงๆสุดยอดสำหรับเจ๊ตุ่มนะ มันอร่อยจริงพี่น้อง ข้าวเหนียวสังขยาค่ะ สังขยา เขาทำได้อร่อยจริงๆ ไม่มีที่ติเลยสำหรับเจ๊ตุ่มนะ ขนมข้าวเหนียวสังขยาห่อละสิบบาท ไม่แพงด้วย โอ้ยเขาทำนี่หวานมันหอม อร่อย ข้าวนี่เป็นเงางามเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินสังขยากันนะคะ หมกละสิบบาทค่ะ สิบบาท สิบบาท นี่สิบบาทค่ะ นี่ก็สิบบาทค่ะ อร่อยค่ะ เจ้านี้เขาทำได้อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหนดูนะคะ ว่าเขาทำได้น่ากินขนาดไหน ดูเม็ด ดูเมล็ดข้าวของเขา ดูเมล็ดข้าวของเขานะคะ ใสขาวนวลเนียนเลยนะคะ อร่อยมาก รสชาติถึงกะทิด้วยนะคะ ขาวข้นหวานมันนะคะเนี่ยกะทิ ค่ะ พาดูนะคะ ดูกะทิเขาค่ะ เขาทำได้น่ากินมากเลยนะคะ สุดยอด สุดยอดแห่งความอร่อย ดูกะทิค่ะ ดูกะทิสด ดูสังขยาค่ะ ดูสังขยาเขา สังขยาเขาก็น่ากินนะคะ ดูสังขยาเขาค่ะ โอ้ย มดก็ มดได้กลิ่นก็มาเลยนะพี่น้อง เนี่ย น่ากินมากเลยนะคะ มาตอมฮอตกล้องค่อยมดก็ได้ น่ากินมาก สังขยาค่ะ ห่อละสิบบาท ทำได้อร่อยมาก เจ๊ตุ่มซื้อมาสองห่อค่ะ ตุ่มให้ดูสีสันนะคะ รสชาติของเขา น่ากินมากเลยนะคะ สองห่อค่ะ สองห่อ นี่ห่อหนึ่ง ห่อหนึ่ง กินข้าวเสร็จก็มีของหวานรองท้องนะคะ <laughs> ตบท้ายด้วยของหวานค่ะ ตบท้ายด้วยของหวาน สังขยาค่ะพี่น้องสังขยา ซื้อค่ะซื้อ ห่อละสิบบาท เขาทำได้น่ากินมากเลยดูพี่น้องให้ดูใกล้ๆดูสีสันของเขา ข้าวสารเขาก็ขาวเนียนแล้วน้ำกะทิเขาเนี่ยดูกะทิสดเขา ยังข้นอยู่เลยนะเขาทำสุดยอดเลยได้อร่อยมาก อยากให้พี่น้องมาชิมจังเลยเนาะ อยู่ใกล้ๆก็จะซื้อฝากเลย เนี่ยน่ากินมากเลยพี่น้องเอ้ย ของอร่อยก็อยากให้แนะนำนะ ของอร่อยไม่จำเป็นต้องราคาแพง นี่เนี่ยอร่อยจริงๆถ้าอยู่ใกล้จะซื้อฝากเลย ซื้อฝากเพื่อนๆทุกคนเลย อย่าว่าแต่คนเลยพี่น้องแม้แต่มดยังอยากกินด้วยเลยเห็นไหมมด <laughs> มดเขาก็อร่อยด้วยนะ น่ะเห็นไหมเห็นมดไหม พี่น้องเอ้ยมดก็อยากกินด้วย เนี่ย อาหารว่างของเจ๊ตุ่ม มีเพียบน้ำเต้าหู้ น้อยหน่า ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบนี้เพื่อนบ้านใจดีนะคะเขาฝากมาให้ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนบ้านใจดี ฝากข้าวเกรียบให้ด้วย น้อยหน่าค่ะน้อยหน่า ข้าวเกรียบเพื่อนบ้านใจดีฝากให้มา น้อยหน่าของเราเองค่ะน้อยหน่าของเราปลูกเอง น้ำเต้าหู้ค่ะซื้อถุงละห้าบาท อ่ะมาดู ดูของโปรด ดูของน่ากิน สังขยาค่ะสังขยา อุ้ยดูพี่น้อง ดูสีสันของเขาสุดยอดเลยนะ ที่จุ่มชิมแล้วกินแล้วผ่านค่ะ ดูกะทิสดพี่น้องดูกะทิสดเห็นไหมขาวๆอ่ะ ก็ทำได้น่ากินมากเลยนะสิบบาทไม่แพงนะคะสิบบาทไม่แพง ดูข้าวดูข้าวนุ้ย มันเงาวับเลยพี่น้อง นี่แหละถ้าของอร่อยมันจะออกมาลักษณะนี้ รสชาติจะได้หวานกลมกล่อมทั้งหวานทั้งมัน แล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ สุดยอดแห่งความอร่อยค่ะ ข้าวเหนียวสังขยาค่ะ สังขยาหน้าสังขยาเขาก็น่ากินนะคะ เนี่ยสังขยาไข่ ก็ออกหวานหวานกลมกล่อมไม่คาวนะคะ ไม่คาวอร่อย เนี่ยเจ๊ตุ่มติดใจตรงเนี้ยตรงข้าวเหนียวเขาเนี่ย อร่อยจริงพี่น้อง เนี่ยข้าวเหนียวเขาเนี่ย เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะเอาช้อนตักให้ดูนะคะ ดูข้าวเขาดูข้าวเขาพี่น้อง เนี่ยดูข้าวเขา ข้างในเขาก็ฉ่ำเป็นเงางามเลยนะคะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มให้ดู ดูนะคะ แต่ข้างในเขาก็ยังฉ่ำเงางามเลย อืม อร่อยค่ะ อร่อย กินด้วยกันนะคะ สิบบาทค่ะ สิบบาท โอ้ย น่ากินมากเลย ซื้อเข้ามาค่ะ ซื้อเข้ามา เขาทำได้อร่อยจริงๆ ที่ตุ่มเห็นก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆ ถ้าได้แวะมาก็มาชิมนะคะ ที่อำเภอหนองสองห้องค่ะ สังขยาสิบบาท อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ